พาเที่ยวหุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานีถ้ำป่าต้นตาดเป็นทางเดินธรรมชาติ เป็นป่าดงดิบดึกดำบรรพ์ขนาดใหญ่ มีค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ 20 บาท จอดรถฟรีค่ะ ตอนที่ฟ้ามานะคะ คนไม่เยอะเลย เราจะได้ไฟฉายมาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเข้าถ้ำเนี่ยมืดมากๆ ถึงอากาศภายนอกจะร้อนแค่ไหน แต่พอเข้ามาในนี้แล้วมีความเย็นมากเลยค่ะทุกคน พอเข้าไปในถ้ำแล้วจะต้องเปิดไฟฉายนะคะ เพราะว่ามันมืดมากจริง ๆ แล้วก็เดินระวังกันด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าตัวทางเดินเนี่ยมันกุกกักกุกกักค่ะนี่นะคะ คือความมืดคือ ต้องมีไฟฉายเท่านั้น หินงอกหินย้อยภายในถ้ำนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน มีร่องรอยของสัตว์หลายชนิดเลย โดยเฉพาะค้างคาว เดินทะลุถ้ำเข้าป่ามาแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนเราจะเจอกับหลุมยุบ ระหว่างทางไปดูหลุมยุบนะคะ บอกเลยว่าเย็นมาก คือมันเย็นแบบไม่รู้เลยว่าข้างนอกมันร้อนแค่ไหน แต่พอออกมาจากป่าทุกคนมันมีความร้อนแบบวืบวาบมากเลย ไม่ใช่ครั้งแรกที่มาของฟ้านะคะ ฟ้าก็เลยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะคะ แต่ก็ชอบอยู่ดี ถ้ามีโอกาสหรือว่าวันว่างๆวันหยุดนะคะ ก็จะเป็นตัวเลือกที่ต้องมาทุกคนสำหรับใครที่ชอบเดินป่านะคะ ก็แนะนำหุบป่าตาดเลยค่ะ และแล้วเราก็เจอนะคะ อันนี้คือหลุมยุบที่เราพูดถึง เขาก็จะเอาอารมณ์แบบถ้ำแต่ว่ามีโพรงอยู่อะเปิดกว้างอะทุกคนแบบไม่ได้มืดนะคะ ในส่วนของหินเนี่ยมีหลายลักษณะเลย เดี๋ยวเรามาเดินรอดถ้ำกันนะคะ ทุกคนตัวนี้คือเราจะเห็นความสว่างอีกอันหนึ่งเลย เป็นหินงอกหินย้อย ในแต่ละชื่อของหินเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายชื่อนะคะ ทุกคนเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะตั้งชื่อต่างกัน โดยรวมแล้วถือว่าสวยเลยธรรมชาติได้ใจมาก แล้วในส่วนของนกนะคะ ทุกคนคือเยอะมาก คือได้ยินแต่เสียงนกแบบฮิวใจเราสุดๆ และมุมนี้สวยมากทุกคนสวยแบบสวย มารอบที่แล้วฟ้าสายตาสั้นนะคะ ก็เลยมองอะไรไม่ชัด แต่รอบเนี้ยใส่คอนแทคเลนส์มาคือมันชัดมาก เดี๋ยวฟ้าปัก location ไว้ให้ในคลิปนี้นะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่เคยมาก็คือมาตาม location ได้เลยค่ะ ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดวางแผนที่จะมาจริง ๆนะคะ แนะนำให้มาช่วงสิงหานะคะ ก็จะได้เจอกิ้งกือสีชมพูด้วย ทางเดินธรรมชาติเขาทำไว้ให้ดีมากเลยนะคะ ทั้งบันดงบันไดเนี่ยก็คือดีเลย จะมีตรงถ้ำนะคะ ที่เราสามารถเดินลงมาได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามีความชันอยู่ เนี่ยทุกคนมันสวยมากแสงดี
เดินเสร็จแล้วเรากลับไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ข้างนอกมีตลาดนะคะ ก็มาเดินหาอะไรกินกันตรงนี้ก่อนกลับ